โส อนุรุทโธโยกเข้ามาอันว่าเจ้าอนุรุทธะนั้นเป็นประธานกิยา มัญญมาโนสำคัญว่าเข้าเลขนายเอสาปิ ปุวะวิกติ อันว่าขนมอันบุคคลกระทำให้แปลก เอสาปิแม้นั่น เอกา เป็นขนมอันบุคคลกระทำให้แปลกชนิดหนึ่งภวิสติจักเป็นอิติดังนี้ นัตถิอิติวัจนัสสะอัสสุต ตปภัตตาเพราะความที่แห่ง ตตานะครับเป็น ตทิศ เพราะความที่แห่ง คำว่า ย่อมไม่มี ดังนี้เป็นคำอันตน เป็นคำอันตน เป็นคำอันพระองค์ไม่เคยทรง สดับแล้ว ไม่เคยทรงสดับแล้ว เปเสสิ ทรงส่งไปแล้วปุริสังโยกเข้ามาซึ่งบุรุษวัจเนนะ ด้วยคำว่าประธานตุมเหเลขในอันว่าท่านทั้งหลายกิยา อาหารัฐจงนำมากรรมซึ่งขนมไม่มีนั่นเทียวอิติดังนี้ ประโยคใหม่ปณะ ก็เป็นนิบาตประธานมาตาอันว่าพระมารดาอัสสะอนุรุท ทัสสะของพระเจ้า ของเจ้าอนุรุทธะนั้น วัจเนคันเมื่อคำว่า ถ้าเจอวุเตใส่วัจเนคันเมื่อคำว่าเลขนายไอเยข้าแต่แม่เจ้าเป็นอรปณะกิลาได้ยินว่าเป็นนิบาตตุมเหประธานโยกเข้ามาอันว่าพระองค์กิยาขอจงประทาน กรรมซึ่งขนมไม่มีอิติดังนี้ ขึ้นใหม่เตนะปุเรเสนะอันบุรุษนั้นวุตเตกราบทูลแล้ว โอเคเป็นตติยากับวุตเตนะครับ ทินเตตวาคิดแล้วว่าเข้าเลขในครับเลขนอกเข้าเลขในประทางอันว่าบทว่านัตถิย่อมไม่มีอิติดังนี้ มามะปุตเตนะสุตตปุพังเป็นบทอันบุตร เป็นบทโยกเข้ามา อันบุตรก็คือปุตเตนะมะมะของเราสุตตปุพังฟังแล้วในก่อน อโหสิได้เป็นแล้วใส่อโหสิเข้าไปคู่กับเป็น นะหาไม่ได้ หรือไม่ก็แปลว่าเป็นบทอันบุตรของเราไม่เคยฟังแล้วย่อมเป็นก็ได้ ปณะแต่ว่าอาหังอันว่าเราโยเข้ามามามาปุตตังอาหังเมื่อกี้โยเข้ามาแล้วนะครับแล้วก็โยมามังปุตตัง ยังบุตรของเราชานาเปสามิเพราะว่ามันเป็นนาเปนะครับจึงเป็นเหตุกตุวจกชานาทาท่าในความรู้เป็น ยาเป็นชานะครับ จากให้รู้ จากแล้วก็ให้นาเปให้แล้วก็ชารู้ อัตถังซึ่งเนื้อความ เอตังนั่นอุปเยนะด้วยอุบายอิมินานี้อิติดังนี้ ปฏิกุชิตวาทรงครอบแล้วสุวรรณปาติงซึ่งถาดอันเป็นวิการแห่งทอง ตุดฉังอันเปล่าเป็นวิเศษณะนะครับ แล้วก็ต่อด้วยสุวรรณปาติยาด้วยตติยานะครับถาดอันเป็นวิการแห่งทอง อัญญายะใบอื่นอัญญะนะ เป็นตติยาเหมือนกัน เปเสสิทรงส่งไปแล้วจบนะครับขึ้นใหม่เทวตาอันว่าเทวดาวิเศษณะนครปริคาหิกาผู้ถือเอารอบซึ่งพระนครจินเตสุง คิดแล้วว่าเข้าเลขในนะครับปรารถนาอันว่าความปรารถนาเข้าเลขในซ้อนเลขใน สาวนังอันว่าการฟังเป็นประธานวัจนัสสะซึ่งคำว่า เป็นกรรมมาเลยนะครับเข้าเลขในทีหนึ่งนะครับ นัตถิย่อมไม่มี อิติดังนี้มาโหตุจงอย่ามีเมแก่เรา <coughs> ข้อออกเลขนอกใหม่ โภชนุป ปฏิฐานะชานานังชานานังอันว่าการรู้ซึ่งที่เป็นที่เกิดขึ้น <coughs> การรู้ที่เป็นที่ ฐานะนะ ปฏิฐานะ ที่เกิดขึ้นปฏิเกิดขึ้นแห่งโภชนะมาโหตุจงอย่ามีเมโยเข้ามาแก่เรา อิติดังนี้ อนุรุทธะสักเกนะอันเจ้าสักยะพระนามว่าอนุรุทธะ ทัตวาถวายแล้วกิยาถวายแล้วเมื่อกี้ตติยากับกิยานะครับอัตโน ภาคะพัตตังซึ่งพัดอันเป็นส่วนของตน อุปลิทธะปัจเจกพุทธัสสะแด่พระปัจเจกพุทธเจ้า พระนามว่าอุปลิทธะกตากระทำแล้ว อันนะกาเลสัตมีในการแห่งตนเป็นบุรุษชื่อว่าอันนะภาละขึ้นประโยคใหม่สัจเจ สัจจายังนะสัจเจกะอายัง ถ้าว่าอายังอนุรุทโธยกเข้ามาอันว่าเจ้าสักยะพระนามว่าอนุรุทธะนี้เป็นประธานกิยาจักเห็น กรรมซึ่งถาดอันเปล่าไซ ไม่อย่างอันว่าเราทั้งหลายณละพิษสามะจักไม่ได้ ปาวิสิตุงเพื่ออันเข้าไปตุงปัจจัยนะครับ เทวสมาคมังสู่สมาคมแห่งเทวดา สีสังปิแม้อันว่าศีรษะโนของเราทั้งหลายพึงแตก โดยส่วนเจ็ดอิติดังนี้ นิบาตอัฏฐะครั้งนั้นประธานตาเทวตาอันว่าเทวดาทั้งหลายเหล่านั้นอกังสุ ได้กระทำแล้วนางปาติงซึ่งถาดนั้น ทิพปูเวหิปุณนัง เป็น Object Complement หรือวิกกรรมวิกติกตาให้เป็นถาดเต็มแล้วด้วยขนมอันเป็นทิพย์ ทั้งหลาย ตัสสาปาติยาเมื่อถาดนั้น คุระมันตะเลทเปตวาอุคาติตะ มัตตายะเป็นสักว่า มัตตะสักว่าเป็นสักว่าโยกเป็นเข้าไป อันบุคคลวางไว้ ในสนามเป็นที่เล่นซึ่งกบ แล้วจึงเปิดแล้ว สมานายะมีอยู่โยกเข้ามา ขึ้นใหม่ประโยคปูวะคันโท อันว่ากลิ่นแห่งขนมเป็นประธานสกละนคลังฉาเทตวาทิโตตั้งกบแล้วกิยานะครับกรรมซึ่งพระนครทั้งสิ้น มีกิยาร่วมนะครับตั้งกบแล้ว ปูวะขันทังขันดังอันว่าชิ้นแห่งขนมคติเยหิ มุขเขทับ ปิตตะมัตตังเอวะรวบนะครับ สักว่ามัตตัง อันกษัตริย์คติยหินะทั้งหลายทรงวางไว้แล้วทิปตะ วางไว้แล้วในพระโอษฐ์นั่นเทียว มุขเข หน้านะครับ อนุพลิซ่านไปตามแล้วกิยานะครับ สัตตะละสหระนีสหัสานิสู่พันแห่งเอ็น หรณีแห่งเอ็นเป็นเครื่องนำ หรธาตุในความนำใช่ไหม เป็นเครื่องนำไป ซึ่งรถ เจ็ดทั้งหลายซึ่งรถเจ็ดทั้งหลายทั้งหลายเกิดจากนี้ โสยกเข้ามาอนุรุทโธอันว่าเจ้าอนุรุทธะนั้นจินเตสิคิดแล้วว่าเขาเรียกนายอหังอันว่าเรา มาตุปิโยเป็นที่รักของพระมารดาอาหิย่อมเป็น ใส่วินิคติกตาเข้าไปใส่อหิเข้าไปอัมหะศัพท์นะหามิได้มาตาโยกประธานเข้าไปอันว่าพระมารดานัปจิไม่ทอดแล้วเป็นกิยานัตถิปูวังนามะซึ่งขนม ไม่มีอิมังนี้เมแก่เรากาลังสิ้นการเหตุการอามีประมาณเท่านี้ขึ้นประโยคใหม่ หาหังอันว่าเรานักขาทิสามิจักไม่เคี้ยวกินปูวางซึ่งขนมอันยังอื่นปัทยะจำเดินตัดตกแต่การนี้อิติดังนี้คันตวาแปลแล้วเกเหสู่ตำหนักพุชชิถามแล้วว่าไอ้ถามแล้ว ทูลถามแล้วมาตะลังซึ่งพระมารดาว่าเข้าเลขนายอัมมะ อัมมะอัมมะ ข้าแต่แม่อาหังประธานอาว่าหม่อมฉันตุมหากังปิโยเป็นที่รักของพระองค์ อัมหิย่อมเป็นเป็นก็คือเป็นกิงหรืออุทาหุถ้าเจออุทาหุหรือว่าอาหังอันว่าหม่อมฉันรวบ โยกเข้ามาซ้ำตุมหากังอปิโยเป็นผู้ไม่เป็นที่รัก เป็นผู้ไม่เป็นที่รักของพระองค์ อัมหิย่อมเป็นอิติดังนี้ อัปปิโย ไม่เป็นที่รัก เป็นเกิดจาก อัมหิผู้เกิดจากวิเศษณะเป็นผู้ไม่เป็นที่รักของพระองค์ย่อมเป็นอิติดังนี้ มาตาอันว่ามารดาอาหาตัดแล้วว่าตาตาดูก่อนพ่อตะวังอันว่าเจ้าอติปิโยเป็นที่รักยิ่ง ของเราอสิย่อมเป็นเอกคิโนปุคลัสสะอักขิวิยะจะ ลาวกะวิยะแปลว่าลาวกะ อันว่าในตา ของบุคคล ผู้มีในตาข้างเดียวหัตถยังวิยะจะลาวกะอันว่าหัตไทยด้วยอิติดังนี้ โสอนุรุทโธยกเข้ามาว่าเจ้านุทะอาหะกราบทูลแล้ว ว่าตอนนี้กลายเป็น อนุทะพูดบ้างแล้วนะอามาข้าแต่แม่คุยกับผู้หญิงข้าแต่แม่อัฏฐภาเวคันเมื่อความมีนสันเตมีอยู่ประธานตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายนะปจิตถะไม่ทอดแล้วนัตถิปูวังซึ่งขนมไม่มีไมหังแก่หม่อมฉันกาลังสิ้นการ เหตุกังอามีประมาเท่านี้กสมาเพราะเหตุไรอิติดังนี้สามาตายโยขมาอันว่ามารดานั้นพุชีตถามแล้วว่า กรรมซึ่งจุลปัฏฐาก จุลุปัฏฐากว่าเขาเรียกนายตาตะแงะพ่อ คุยผู้ชายนะ กินจิอันว่าอะไรอัฐิมีอยู่ ปาติกังในภาคกิงหรือใส่เข้าไปอิติดังนี้จุลุปัฏฐาโกคำว่าจุลุปัฏฐาก โยประธานเข้ามาใหม่ อาหากราบทูลแล้วว่าไอเย ข้าแต่พระแม่เจ้าปาตี อันว่าถาด ปริปุณนาเต็มรอบแล้วเป็นกิยาปูเวหิด้วยขนมทั้งหลายตติยานะครับปูวานามะชื่อว่าขนมทั้งหลายขึ้นใหม่ประธานเอวรูปาอันมีอย่างนี้เป็นรูปเป็นวิเศษณะ เมธิถาปุพาเป็นขนมอันพระองค์เห็นแล้วในก่อเหสูงได้เป็นแล้วนะหามิได้ ติดังนี้ สามาตาอันว่าพระมารดาทรงดำริแล้ว ว่าอันว่าบุตรของเราจะเป็นผู้มีบุญ จักเป็นผู้มีอภินิหารอันกระทำแล้ว จักเป็น